ำหรับใครสนใจเติมเกม f c mobile ราคาถูกปลอดภัย1้0เอร์เซตเติมได้ทุกแพ็กภายในเกมรับเติม24ชั่วโมงเลยติดต่อทางเพจจอ์นชาวไรนะครับผมพร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับนี่เลยจัดไปเลยฮะทุกคนใครสนใจดูใต้คลิปเลยนะครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชับานะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับผมวันนี้ฮะมาอยู่กับโฟเทม e บเออร์มินิต นะครับนี่เลยจัดแผน C1212 Y วะครับเพราะว่าน่าจะลงตัวมากที่สุดจากที่ผมดูมานะครับก็หน้าเป้า2ตัวแฮร์รี่เคนกับมูเลอร์มูเลอร์เนี่ยต้องอัพล่างอ่าเมดน้ําเงินขึ้นไปนะถึงจะเล่นหน้าเป้าได้นะครับล้วก็โมเซล่านะครับกลางโลกลางรับก็เป็นเลมอรนะครับแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาเป็น LMRM นะก็ตามตําแหน่งเลยโกมันกับซาน่นะครับด้าน,นหลังก็คลาสสิกอยู่แล้ว นะครับอุบาเบกาโน่แล้วก็คิมินเจ่แล้วก็ดาวตูวเป็นนอยเออร์นะครับก็คลาสสิกนะฮะตัวท็อปทั้งนั้นบอกได้เลยว่าน่าจะตึงแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูในเกมว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะสำหรับฟูเทีมยฟร์ชุดนี้ and the general feeling should for a occasion facing feeling in spellbinding munich should so really the atmosphere <t oss ed> it the southsburg we be fire for is is โอ้ยงแรงทรงแรงสรงแรงโอโคชากับสไนเดอร์โโอโคชาดีกว่าครับ now hold on now hold well, on can we find the right pass okay i'm going off that doesn't go to i don't really take the loss well i'll admit that's why i'll make it to the top yeah and no i'm never getting lost i get after it investing in my own stock มูเลอร์เล่นหน้าดีครับอาจจะช้านิดนึงแต่ว่ายิงคมจัดคือมีโอกาสได้ยิงบ่อยนะครับออรโอ้โหโอีกเยอะจัดเยอะจริงฟังกเรออยย

มูเซียลาปันโอ้โหแล้วไปติดเลมาลามร well, อจบได้โอ้ยมุลเลอร์สแตนเดล oh, โอ้โหจะได้เอลิงฮาล์นไบเอน come away with t h อ ball

That's how to keep the opposition at bay. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take the loss well, I'll admit. That's why I'll make it to the real opening now. Never get in the world. and a waste this shot 1v1 against the keeper and he slots it away with Raymond and that's a good finish. Shot turning that ball again. ปั่นอย่างซี่.สวย.สวยเชี้ยงเลย. And now they will make the personnel change. So back on the way for the scoreline standing at 2-0. 20 minutes to go. Cardi. Jude Bellingham. The keeper doesn't have to worry too much about that one. Coman, Konrad Leiber. Harry Kane. Müller. Kane. The clearance that was needed. ปั่นได้หมดเหรอพี่ได้ทุกตัวครับบาเยินปั่นได้ทุกตัวปล่อยโล่งแบบนี้ก็เสร็จโจนะครับซีดาน92น้องถึงไหนแล้วสีดาน9 2ไม่รู้เหอนกันไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูผมก็กดเล่นอย่างเดียวไม่ได้ดูเท่าไหร่ เพราะว่าอีกนานแหละอีกหลายวันแน่นอน <า>โอ้โห,โหจะเอาอีกสักโลกก็ไม่ได้ออก,สก,ก,กด็สำหรับฟุรบเยนนะผมว่าเล่นได้สบายด้วยแบกแรงได้ด้วยนะครับก็แนะนำว่า แฮร์รี่เคนหน้าเป้าตัวเดียวก็เล่นได้แล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากเล่น2ตัวก็แนะนำเอามุลเลอร์ดีกว่าถ้าชโชโมโบติงเนี่ยพลังมันน้อยไปนะครับแล้วก็วิ่งช้าด้วยนะครับผมว่ามุลเลอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้เร็วหรอกแต่ว่ามีความคมกว่าเยอะคือบาอะ,อะไรนะมุลเลอร์เนี่ยอาจจะต้องอัพละเม้นต้ําเงินขึ้นถึงจะเล่นหน้าเป้าได้นะครับอันนี้ก็ลองดูแล้วกันว่าจะปรับเปลี่ยนไงเพราะว่าพวกปีกซ้ายปีกข,ขวามีให้เปลี่ยนเยอะนะครับสาหรับบายเยือนนะ ส่วนแดนกลางก็เล่นกลางลุกกับกลางรับไปเลยจบๆง่ายครับบูเซล่ากับเรมาลาเมอร์นะครับ,บ,รบส่วนแดนหลังก็เซตน,นี้อยู่แล้วดีที่สุดนะครับก็อนะุปายเวการโน่ยูซีเอลนักิมินเจเนี่ยใครๆก็ยังเล่นอยู่แบ็คขวาก็จานไปแบ็คซ้ายก็จานไป ก็จะมีเดวี่อีกตัวหนึ่งนะเล่นได้ทั้งปีกซ้ายแล้วก็แบ็กซ้ายนะครับอันนั้นก็ได้เหมือนกันก็ถือว่าดีขอบคุณมากครับทุกคนที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบาย